بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ทรงเมตตานะครับ พวกเราทุกคน และก็ให้เราได้อยู่ใน ศรัทธานะครับอยู่ในอีหม่าน เป็นมุสลิมแล้วก็ได้นำ หลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นะนั่นหมายความว่าเราได้ อยู่บนเป้าหมายในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกดุนยานะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับพี่น้องเราได้ผ่านพ้นนะครับ การใช้เวลาในเดือนรอมฎอน นะต่างคนต่างมุมานะพยายามนะตาม ความสามารถของแต่ละคนนะเราได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีงามต่างๆในเดือนรอมฎอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะการได้ สัม การได้สัมผัสกับอิบาดัตนะครับที่เข้มข้นมันทำให้หัวใจของเรามีความผูกพันกับอัลลอฮ์และที่สำคัญที่สุด ถ้าหากว่าอามันที่เราได้ปฏิบัติในช่วงนั้นได้ปฏิบัติขึ้น ด้วยความบริสุทธิ์ใจทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เป็นผลตอบแทนสำหรับผู้ที่ถือศีลอด นะครับก็คือ การลบล้างบาปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเลิกบาปที่เราได้กระทำไว้ในส่วนของบาปเล็ก บาปเล็กบาปน้อยที่เราได้ ปฏิบัติที่เราได้ทำในแต่ละวัน แล้วก็ได้เพิ่มพูนในเรื่องของอามัน จากการงานที่เราได้ปฏิบัติขึ้น นะครับ เป็นผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่และก็มากมาย ที่เราได้รับจากเดือนรอมฎอนนะครับ นั่นหมายความว่าชีวิตของเรานะครับ ออยู่ในการสะสมเสบียง และก็ระวังจากการพฤติกรรมการแสดงออกทางพฤติกรรมที่จะเป็นการละเมิดกฎหมายก็คือการทำบาปนะครับซึ่งจะสั่งสมความผิด ที่เราจะต้องรับผิดชอบในวันกิยามะฮ์ สิ่งที่อิสลามได้เน้นหนัก และก็ได้ย้ำทั้งในอัลกุรอานและหะดีษ พี่น้อง จะเห็น สิ่งที่ถูกกล่าวไว้ก็คือความปลอดภัยนะครับ ชัยชนะที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็คือในวันกิยามะฮ์วันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อัลกุรอานและหะดีษได้กล่าวไว้ ต่อเนื่องและก็กล่าวย้ำไว้อย่างมากมายในรูปในรูปแบบ ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ดังนั้น การงานนะครับ หรือการปฏิบัติหรืออิบาดะห์ ที่จะส่งผล ที่จะส่งผลต่อตัวเรานะครับ เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจและต้องนำมาสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบนำมาปฏิบัติอย่างจริงจัง นะครับเพื่อให้ ชีวิตของเราได้ ได้ปลอดภัยในวันข้างหน้านะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ใน หะดีษ รายงานโดยท่านอุกบะห์บินอามิร ท่านอุกบะห์บินอามิรได้กล่าวว่าสมิตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ยะกูล กุลลุมริอิมฟีซิลลิศอดะกอติฮิฮัตตายุฟศลาบัยนันนาซี เอายุฮกะมะบัยนันนาซี นะครับ หะดีษซอฮีฮ์ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัด ซึ่ง ได้รับรองผ่านการรับรองจากท่านเชคอัลบานีนะครับ ท่านนบีบอกว่า มนุษย์ทุกคนหรือ มนุษย์ทุกคนเนี่ยกุลุมเรียมทุกๆคนในวันกิยามะฮ์ฟีซิลลิศอดะกอติฮี จะอยู่ใต้ ร่มเงาของการศอดะกอฮ์ของเขา ฮัตตายุฟศลาบัยนันนาสเอายุฮกัมบัยนันนาสจนกระทั่ง จนกระทั่งจะถูก ตัดสินหรือถูกพิพากษาในระหว่างผู้คน นะครับกุลุมริอิม แต่ละคนนะครับก็จะอยู่ในร่มเงาของศอดะกอฮ์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้เช่นนั้นนะครับ มีเรื่องราวอะไรที่ ยิ่งใหญ่ที่น่ากลัว ซึ่ง ในหะดีษนี้ได้พูดถึงร่มเงา แสดงว่า หรือปรากฏการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นณวันนั้น นะครับ วันซุลัยมอิบนุอามิรฮัดดะซะนีอันมิกดารุบนุลอัสวัด กอละซะมิตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอีกหะดีษหนึ่งซึ่งรายงาน จากท่านมิกดาดบินอัสวัด ตุนตุนอัชชัมซุยอมัลกิยามะติมินัลคัลกิฮัตตาตะกูนฮัตตาตะกูนุมินฮุมกะมิกดาริลมัยน นะครับ ท่านนบีบอกว่า ดวงอาทิตย์ในวันกิยามะฮ์เนี่ยดวงอาทิตย์จะเข้าใกล้มนุษย์ จะอยู่ใกล้มนุษย์กะมิกดาริลมัยน ในระยะหนึ่งไมล์ นะกอละซุลัยมอิบนุอามิรซุลัยมบินอามิรซึ่ง ในสิ่งที่ท่านนบีเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็กล่าวว่าฟะวัลลอฮิ ฉันขอสาบานกับอัลลอฮ์มาอัดรี มายะนิลมายะนิบิลไมนไมน หนึ่งไมล์ที่ท่านนบีได้พูดถึงนั้น คือ นะ คือระยะทางแบบไหน นะมาอัดรีฉันไม่รู้ มาซาอามาซาฟะตุลอัรฎเป็นระยะทาง บนโลกดุนยาอัมไมลอัลลซีตุกตะฮันบิฮินไอนู หรือว่าไมล ที่ นะครับ อามิลไมลิลลซีตุกตะฮัลบิฮินไอนูหรือไมระยะห่างเท่ากับไม้ทาตา อันนี้คือ นะครับนี่คือสิ่งที่ซอฮาบะห์เขาประมาณว่าหนึ่งไมล์ที่ท่านนบีกล่าวถึงนั้น มันเป็นระยะทางยาวเอ่อมันเป็นระยะทางขนาดไหน นะครับแสดงว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนัก ถึง ก็ละ ท่านนบีก็กล่าว ต่อว่า ฟะยะกูนุนนาซุอะลากอดริอามาลิฮิม อ่ะ ดังนั้นท่านนบีบอกว่าผู้คนเนี่ยในวันกิยามะฮ์ ผู้คนจะจมอยู่ในเหงื่อของเขา ในเหงื่อของพวกเขา นะครับตามระดับอามันตามระดับการงานที่พวกเขาได้ สะสมเอาไว้ ความดีที่เขาได้สะสมไว้หรือความชั่วที่เขาได้ปฏิบัติไว้ในโลกดุนยา ฟะมินฮุมมะยะกูนูอิลากะบัยน์ท่านนบีบอกว่าบางคนเนี่ยเหงื่อท่วมมาถึงตาตุ่ม วะมินฮุมมะยะกูนูอิลารุกบะตัยน์ บางคนเนี่ยเหงื่อท่วมมาถึงหัวเข่า นะครับ วะมินฮุมมะยะกูนูอิลาฮักวัยน์บางคนเนี่ยเหงื่อท่วมมาถึงเอว อะ วะมินฮุมมะ ยุลจิมุฮุลอัร นะครับบางคนเนี่ยเหงื่อท่วมมากลบปากมาถึงปาก ฮะ เหมือนจะถูกบังคับให้ให้ดื่ม นะให้กินเหงื่อของตัวเองนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์อันเนื่องจากดวงอาทิตย์นั้นอยู่ใกล้กับมนุษย์ ไม่ได้อยู่ไกลเหมือนกับโลกดุนยา นะครับ แต่ สิ่งที่ท่านนบีได้บอกกล่าวเอาไว้ว่าดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ กับมนุษย์ในวันกิยามะฮ์ นะครับเราจะเห็นว่า สิ่งที่จะมาช่วยเหลือสิ่งที่จะมา ความยากลำบากนะครับความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ได้ก็คือการงานของเขา ในโลกดุนยา ดังนั้นอามันในเรื่องของอิบาดัตในโลกดุนยาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าอามันอื่นทั้งหมด เพราะมันจะ อนาคตอันใกล้ของเขาดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ นะครับ อัศยามนะครับจะช่วยเหลือเขาจะคอยชะฟาให้กับเขาในวันกิยามะฮ์ จะคอยชะฟาให้กับเขาในวันกิยามะฮ์จะให้ร่มเงากับเขาในวันกิยามะฮ์ และในหะดีษนี้ที่ท่านนบีบอกว่ากุลุมริอิมฟีซิลลิซอดะกอติฮี ทุกๆคนเนี่ยจะอยู่ใต้ร่มเงาของการซอดะกอฮ์ของเขาหมายถึงใคร หมายถึงผู้ที่บริจาคนะครับ การบริจาคเนี่ยพี่น้อง ต้องบริจาคใน ในพื้นที่ของเรา นะครับ ดีที่สุดต้องบริจาคใน ในหมู่เกมของเราในพื้นที่ของเราเพราะงบประมาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ส่วนหนึ่ง เราไปใช้ประโยชน์อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เราได้ดูแลเพื่อนพี่น้องของเราที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเรา นะเป็นพี่น้องเอ่อเป็นญาติพี่น้องของเราเป็นญาติเป็นเพื่อนบ้านของเราหรือคนใน จะต้องมองนะครับอันฟุกรออันมาซากีนในพื้นที่ของเราเป็นหลัก นะครับเพื่อให้งบประมาณที่ได้มาจากในหมู่เก็บนั้นๆแก้ปัญหาผู้คนที่อยู่ในเมืองนั้น นะครับไม่ใช่จำเป็นที่เราจะต้องส่งหรือร่วมบริจาคกับบุคคลหนึ่งที่ระดมการบริจาค เพื่อที่ไปใช้ตาม ตามเหตุผลที่เขาบอกเอาไว้จนทำให้เราเนี่ย จะต้องละเลยเพื่อนพี่น้องเรา เราระดมหรือเราบริจาค ให้กับบุคคลคนหนึ่งให้กับครูคนหนึ่งอาจารย์คนหนึ่งที่เชิญชวนในงานบริจาค นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน คนที่อยู่ในหมู่บ้านของเราอดอยากคนที่อยู่ในพื้นที่ของเรา สิ่งเหล่านั้นย่อมจะ คัดค้านกับ มะกอซิดนะจุดมุ่งหมายของชะรีอะห์อิสลาม จุดประสงค์ของ กฎหมายอิสลามหรือความรู้อิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาแล้วก็มา สร้างความเข้าใจ และผู้คนที่มาเรียนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ อามัน และก็เป้าหมายของอามันของการงาน ก็เพื่อที่จะให้เรามีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ยกระดับจิตใจของเรา ให้มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นะครับได้ชิฟาได้ไปเยียวยาหัวใจ โรคที่อยู่ในหัวใจของเรานะความตะกละความตนีความละโมบนะที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่มีอยู่บนโลกดุนยา ให้เรา มุ่งมั่นและเอาใจใส่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวตัวเราเองในวันโลกหน้า นะครับจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติก็เพื่อเป้าหมายของวันโลกหน้านะเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ซอดากอฮ์ที่นี่ และมีผลในวันข้างหน้า นะผลของการซอดากอฮ์ในโลกดุนยาไปปลดปล่อยความยากลำบากความอดอยากของพี่น้องมุสลิมีน ความขาดแคลนของพวกเขา ส่วนตัวเรา เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ในวันที่เรา ต้องการ นะซอดากอฮ์จะมาเป็นร่มเงาให้กับเรา ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้กับเราในระยะหนึ่งไมล์ตามที่หะดีษได้ระบุเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะฝากกับพี่น้องทุกคนนะครับให้ หนึ่งก็คือมีความบริสุทธิ์ใจในภาคปฏิบัติสอง นะครับถ้าเป็นซอดากอฮ์จะต้องคำนึงถึงผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงกับพวกเรา ญาติพี่น้องของเราที่ขาดแคลนหรือพี่น้องในชุมชนของเราที่พวกเขา มีความจำเป็นคนเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากเงินซอดากอฮ์หรือว่าทรัพย์สิน ที่อยู่ ในการครอบครองของเรานะครับเราอย่าหลงประเด็นนะครับเรา ร่วมบริจาคนะร่วมไปสมทบกับบุคคลคนหนึ่งที่รณรงค์ในเรื่องการบริจาคแล้วก็เอาทรัพย์สินในพื้นที่ของเรานะครับไปใช้ในพื้นที่อื่น นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการจัดการหรือการนำงบประมาณที่ถูกบริจาคไปนั้นไปใช้อย่างไรแต่แต่ที่ดีที่สุดก็คือนะคำนึงถึงคนใกล้ใกล้ชิดนะครับในพื้นที่ของเราแล้วก็ในส่วน ของ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ขาดแคลนและก็ยากลำบากนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่า จะมีผลในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับแล้วก็เป็นมักซูดมักอซิดเอ่อเป็นเป้าหมายของชะรีอะห์อิสลามนะครับของบัญญัติอิสลามที่ได้บัญญัติไว้นะครับ ในเรื่องของการซอดาเกาะห์ก็ขอฝากพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ในวันที่ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้กับตัวเรามากในวันกิยามะห์สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือการงานของเรา นะครับ การงานที่เราปฏิบัติไว้ในโลกดุนยานะครับฉะนั้น เราจะต้องเอาใจใส่และก็ละเอียดอ่อนจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการปฏิบัติและสิ่งที่นำมามาปฏิบัตินั้นจะต้องมีหลักฐานจะต้องมีสิ่งที่ถูกยืนยันไว้ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าไป นำหลักปฏิบัติที่มาจากซุนนะตุนอาวลีน นะที่มีการปฏิบัติกันต่อๆมา โดยที่ไม่มีต้นตอไม่มีตัวบทหลักฐานมารองรับนะครับเพื่อให้การงานของเรานั้นมีความปลอดภัย การงานของเราได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันโลกหน้านะครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอมามาพี่น้องทุกคนเนื่องจาก อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับ มีความจริงจังในการปฏิบัติละเอียดอ่อนในภาคปฏิบัติเอาใจใส่ในทุกๆรายละเอียดที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ นะครับแล้วก็ขอให้เราเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่